กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ และกับผมวิรัตน์ รักพันธ์สมาชิกหมายเลขหนึ่งสามสามจากจังหวัดพัทลุงครับ ท่านประธานครับก็สืบเนื่องมาจาก คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาได้มอบหมายให้กระผมนำคณะ เดินทางไปศึกษาดูงานสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ ติดตามการดำเนินงานสืบสานรักษาและก็ต่อยอดพระราชปณิธานด้านโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช และระบบสารสนเทศสำหรับการบริหารทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ และพระมหากรุณาธิคุณด้านการศึกษาณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาชีวศึกษา เชียงรายพะเยา ในระหว่างวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดเชียงรายครับท่านประธานครับ เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับผมก็และคณะก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาชีวศึกษาเชียงรายพะเยาซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็เปิดทำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด ตามหลักสูตรของสำนักงานการประถมศึกษา ขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการและก็ได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีทั้งนี้ในปัจจุบันได้ก็เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นปีที่หกนะครับมีนักเรียนอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสามคนมีครูผู้สอนอยู่สิบสองคนนะครับคณะกรรมาธิการก็ได้มีการประชุมปรึกษาร่วม ร่วมกับ ผู้บริหารของโรงเรียนท่านในอำเภอเชียงของฝ่ายปกครองฝ่ายของท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เกี่ยวเกี่ยวกับแนวทางในการสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆซึ่งจากผลการปรึกษาหรือก็พบว่ามีประเด็นที่ทางที่ทางโรงเรียนและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เห็นควรที่จะให้มีการแก้ไขปรับปรุงและเป็นข้อเสนอมายังกรรมาธิการครับก็คือเรื่องของความไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนบริเวณหน้าโรงเรียนเนื่องจากการสัญจรของนักเรียนในท้องถิ่นทุรกันดารส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการเดินเท้าและก็การปั่นจักรยาน แต่ในพื้นที่บริเวณ ถนนหน้าโรงโรงเรียนซึ่งเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเก้าศูนย์ มีการก่อสร้างสะพานลอยข้ามบริเวณหน้าโรงเรียนซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเส้นทางถนนก่อนที่จะถึงบริเวณหน้าโรงเรียนมีลักษณะของถนนจะเป็นเดินโค้งสูงทำให้ผู้ขับรถไม่ทราบว่าบริเวณข้างหน้าเป็น โรงเรียนประกอบกับคนขับรถมองไม่เห็นเด็กนักเรียนหรือประชาชนที่สัญจรไปมาและนักเรียนเขาไม่สามารถมองเห็นรถที่ขับผ่านจึงทำให้รถไม่อาจชะลอความเร็วได้ทันและส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบริเวณหน้าโรงเรียนบ่อยครั้ง ซึ่งถนนบริเวณหน้าโรงเรียนดังกล่าวนี้อยู่ในความรับผิดชอบของแฝงทางหลวงเชียงรายที่สองกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมดังนั้นผมจึงขอให้วุฒิสมาชิกวุฒิสภาแห่งนี้มีหนังสือแจ้งไปยังกรมทางหลวงเพื่อได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปปรึกษาหารือกับทางโรงเรียนและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อหาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปโดยด่วนด้วยครับขอบคุณครับ